Money Buffalo Podcast เล่าเรื่องการเงินเศรษฐกิจธุรกิจแบบเข้มข้นเจาะลึก แต่เข้าใจง่ายฟังกันแบบสบายสบาย
Metaverse คืออะไร ถึงขนาด Facebook ยอมเปลี่ยนชื่อตัวเองเป็น Meta เกิดอะไรขึ้น มีอะไรที่น่าสนใจ เรามาพูดคุยกันนะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ กลับเข้าสู่รายการ Money Buffalo Podcast นะครับ ก็ช่วงอาทิตย์นี้เนี่ยโหผมว่าเป็นช่วงที่ตลาดคริปโตเคอเรนซีนะครับ มีข่าวหลากหลาย มุมหลากหลายประเด็นนะครับ มาให้เราแบบตื่นตาตื่นใจมากๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นข่าวเรื่องของ เอส ซี บี เอส เข้าซื้อ Bitkub นะครับ อันนี้ผมว่าทุกท่านน่าจะรู้ข่าวกันอยู่แล้ว แล้วก็น่าจะมีบทวิเคราะห์มีข่าวอะไรที่ให้ผ่านหูผ่านตาทุกท่านกันอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าวันนี้ผมไม่ได้มาพูดเรื่อง เอส ซี บี เอส ซื้อ Bitkub หรอกครับ แต่ว่ามีประเด็นหนึ่งที่ผมว่าน่าสนใจ แล้วก็ดูเหมือนจะเป็นโอกาสในการลงทุนครั้งใหญ่เหมือนกันนะครับ นั่นก็คือคำว่า Metaverse นั่นเองครับ Metaverse นี่ครับ เอ่อ จริงๆคำคำนี้เนี่ย ผมว่าเราได้ยินกันมานานมากๆแล้วครับ แต่ว่ากระแสเนี่ยเพิ่งถูกจุดขึ้นมาแบบรุนแรงมากๆครับ ก็คือจากการที่ Facebook เนี่ย ประกาศชัดเจนเลยว่า รีแบรนด์ตัวเองเนี่ยจาก Facebook เป็น Meta Meta เลยนะครับ คำว่า Meta เนี่ยมันก็จะแปลว่า Beyond แปลว่าเหนือกว่าอะไร พอรวมกับคำว่า พอไปรวมคำว่า Verse Universe เนี่ยมันก็เป็นโลกที่มันเหนือกว่า ก็ถ้าแปลเป็นไทยมันก็คือโลกเสมือนนั่นแหละครับ ทีนี้เนี่ยบริษัทระดับ Facebook เนี่ยครับเปลี่ยนตัวเองเป็นแบบ Meta เลยนะครับ เอาชื่อคำว่า Metaverse เอา Meta มาเป็นชื่อแบรนด์เลยนะฮะ มันก็เลยเหมือนกับเป็นการจุดพลุอีกรอบนึงว่า เฮ้ย Metaverse คืออะไรแล้ว เอ่อ มีโอกาสลงทุนหรือว่ามีอะไรที่น่าสนใจอยู่ในนั้นไหมนะครับ เพราะว่าในแง่นึงเองเราก็เป็นนักลงทุนด้วยกันนะครับ การหาเทรนด์ การหาแนวโน้มให้เจอนะยิ่งเป็นเมกะเทรนด์ได้และยิ่งใหญ่มากเลยถ้าเราเกาะได้ตั้งแต่ช่วงช่วงต้นเทรนด์นะครับ มันก็จะยิ่งโอกาสทำผลกำไรได้เยอะนั่นเองนะครับ แต่ว่ามาถึงตรงนี้ผมต้องออกตัวก่อนแบบแรงๆเลยนะครับว่า คำว่า Metaverse เนี่ยครับ เท่าที่ผมลองศึกษาแล้วก็ลองอ่านจากบทวิเคราะห์ แล้วก็จากอินฟลูเอนเซอร์หลายๆท่านทั้งของไทยแล้วก็ต่างประเทศนะครับ ค่อนข้างให้ความหมายที่แตกต่างกันพอสมควรเลยนะครับ คำว่าโลกเสมือนหรือคำว่า Metaverse เนี่ยครับ แล้วก็ผมก็เลยเชื่อว่าคำจำกัดความของ Metaverse ของแต่ละคนเนี่ยมองในระดับที่ไม่เท่ากันนะครับ บางคนก็มองว่าการเล่นเกมออนไลน์ก็ถือว่าเป็น Metaverse รูปแบบหนึ่งนะครับ บางคนก็บอกอันนั้นน่ะเป็นแค่การเล่นเกมไม่ใช่ Metaverse แต่อย่างใดนะครับ อย่าไปเหมารวมแบบนั้น บางคนก็บอก Metaverse เนี่ยจะต้องเหมือนกับ เอ่อ นิยายหรือว่าหนังไซไฟเรื่องที่เราเห็นเห็นกันก็คือ Ready Player One ที่มันมีเกมที่ชื่อว่า Oasis แล้วก็ทุกคนสามารถเข้าไปได้มีอะไรอยู่ในนั้นเต็มนะครับ ดังนั้นเนี่ยผมก็เลย อาจจะบอกอืมผมก็เลยเลือกแล้วกันนะครับ เลือกที่จะมองว่า Metaverse เนี่ยมันก็คือโลกเสมือนนะครับ แต่ว่ามันก็เหมือนกับการที่เรายกตัวเองไปอยู่ในอีกโลกนึงจะไปอยู่ในรูปแบบไหนเนี่ยครับ ประสบการณ์เป็นอย่างไรนะครับ ล้วนแล้วแต่เรียกว่า Metaverse ทั้งนั้นนะครับ อันนี้ก็เปิดแบบนี้ไว้ก่อนเลยนะครับ ซึ่งผมก็ไม่แน่ใจว่าทุกท่านเห็นคำว่า Metaverse แบบเดียวกับผมหรือเปล่านะครับ ในความรู้สึกผมเนี่ยคำว่า Metaverse เนี่ยไม่จำเป็นต้องเหมือน Ready Player One นะครับ คือถ้าหนังเรื่องนี้ใครยังไม่ได้ดูเนี่ยผมแนะนำมากๆให้ลองดูนะครับ จะช่วยทำให้ทุกท่านเห็นภาพคำว่า Metaverse มากขึ้นนะครับ แล้วพอเราเห็นภาพ Metaverse มากขึ้นเนี่ย ส่วนตัวผมเนี่ยผมไม่ได้เห็นว่าเราจะต้องแบบใส่แว่น วี อาร์ มีเทคโนโลยี วี อาร์ มี เอ อาร์ เข้าไปเปรียบเสมือนอาศัยอยู่บนโลกนั้น มีตัวอวตารเราอยู่บนนั้นขนาดนั้นนะครับ สำหรับผมเนี่ยคำว่า Metaverse เนี่ยจริงๆถ้าใครเคยเล่น Ragnarok นะครับมันเกมออนไลน์ยุคเก่าเลย สำหรับผมเนี่ยเกมออนไลน์เกมออนไลน์นะครับก็คือโลกเสมือนรูปแบบหนึ่งนะครับ มันได้ทั้งความ entertain ได้ทั้ง socialize ได้ความแบบมีเพื่อนอยู่บนนั้น เราไปเฮฮาปาจิงโกะกับเพื่อนอยู่บน Metaverse ได้เลยนะครับ ดังนั้นเนี่ยผมก็เลยเริ่มต้นด้วยด้วยเริ่มต้น Podcast ตอนนี้ด้วยคำคำจัดการของ Metaverse แล้วกันนะครับ มันก็คือโลกอีกโลกหนึ่งที่เราสามารถเข้าไปแล้วก็ socialize กับคนอื่นได้ จะมีสินทรัพย์อยู่บนนั้นหรือเปล่านะครับ จะโอนเงินถ่ายเงินได้อะไร อันนั้นเป็นเรื่องรองนะครับ ซึ่งในในแง่มุมหนึ่งของผมเนี่ยผมมองว่า Metaverse ในอุดมคติของทุกคนเนี่ย มันจะต้องเป็นหนังเรื่อง Ready Player One หรือว่าถ้าเกิดใคร extremely แบบ think ไปเลยนะครับ แบบคิดไปไกลๆเนี่ย มันก็คือหนังเรื่องที่ชื่อว่า The Matrix นั่นเองนะครับ Matrix The Matrix เนี่ยก็คือมันคืออีกโลกหนึ่งไปเลยที่เราไม่อยากกลับมาอยู่บนโลกความเป็นจริงด้วยซ้ำเพราะว่าโลกความเป็นจริงเนี่ยมันโหดร้ายมากๆนะครับในหนัง The Matrix เนี่ยเราเลยอยากไปอยู่ในโลกที่มันเป็นโลกเสมือนแบบนั้นนะครับ ดังนั้นเนี่ยครับโดยภาพรวมทั้งหมดเนี่ยถ้าเกิดใครคิดว่า Metaverse ณ ปัจจุบันตอนนี้มันจะต้องเป็นเหมือนแบบ Ready Player One นะครับผมก็ต้องบอกเลยว่าณปัจจุบันเทคโนโลยีต่างๆเนี่ยมันยังค่อนข้างห่างไกลมากๆนะครับกับสิ่งที่เรียกว่า Metaverse ในรูปแบบนั้นนะครับ ดังนั้นเนี่ยผมก็เลยมอง Metaverse ในอีกรูปแบบหนึ่งที่มันอาจจะเป็นสเกลที่เล็กแล้วไม่ต้องแบบสมบูรณ์แบบขนาดนั้นนะครับ ซึ่งไอ้คำว่า Metaverse เนี่ยจริงๆ การที่ Facebook เขาประกาศขึ้นมาว่าจะทำ Metaverse ภายใน สามถึงห้า ปีที่เกิดขึ้นเนี่ย จริงๆผมว่า Facebook เนี่ยเขามีเขาเรียกว่าเขามี inner มีความสนใจเรื่องนี้มาสักพักใหญ่ๆแล้วนะครับ เพราะว่าในตอนที่เขาเปิดตัวเนี่ยเขาก็พูดถึง Facebook Horizon ด้วยที่มันเป็นเหมือนกับโลกเสมือนให้สามารถใส่แว่น วี อาร์ เข้าไปแล้วประชุมได้เห็นอวตารของเพื่อนๆนะครับ ก่อนหน้านั้นเนี่ย Facebook ก็มีซื้อ Oculus นะครับที่เป็นแว่น วี อาร์ นะครับ หรือว่าจะเป็นสกุลเงินที่ Facebook พยายามทำที่ตอนเมื่อก่อนเนี่ยเขาประกาศออกมาชื่อ Libra ครับ แต่ว่าตอนหลังเปลี่ยนเป็น Diem นะครับ ก็คืออ่านว่าเดิมก็ได้ครับ ออกมาเนี่ยมันก็จะเห็นได้ว่า Facebook เนี่ยเขามี inner เรื่องนี้ค่อนข้างเยอะนะครับ แต่ว่าจริงๆแล้วในโลกของเราเนี่ยนอกจาก นอกจาก Facebook นะครับ จริงๆก็มีหลายคนที่ทำนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Alibaba เนี่ย ก็มีการทำช้อปปิ้งออนไลน์แบบว่าให้คนใส่แว่น วี อาร์ แล้วเข้าไปเหมือนช้อปปิ้งบนโลกออนไลน์แล้วเห็นของแบบชัดๆ จับต้องหมุนซ้ายหมุนขวาเห็นได้อย่างนั้น หรือว่าจะเป็น Vitalik นะครับ ที่เป็นเจ้าของ Ethereum เนี่ยครับ เอ่อ เขาก็บอกชัดเจนเลยว่าเขาอยากให้ Ethereum เนี่ยเป็น chain chain หนึ่งที่คอยช่วยเหลือการโอนย้ายสินทรัพย์บนโลก Metaverse นะครับ ซึ่งถ้าเกิดในแบบในอุดมคติ Metaverse ของทุกๆคนเนี่ย จริงๆผมว่าคำว่า Metaverse ที่ยิ่งใหญ่มากๆนะครับ มันจะต้องเป็นโลกเสมือนที่เราเข้าไปแล้วครับ แล้วมันเหมือนโลกอีกใบหนึ่งเลยที่เราสามารถเป็นเจ้าของสินทรัพย์ เอ่อ สามารถทำงานหาเงินมีรายได้อยู่บนนั้นได้ มีสินทรัพย์เป็นตัวเป็นตนนะครับ ซึ่งการที่มันเป็นโลกเสมือนแบบเนี้ย มันก็คือเหมือนกับเรามีของอยู่บนโลกดิจิตอล แล้วมันสามารถเปลี่ยนมือกันได้นะครับ พอเป็นแบบนั้นเนี่ย ผมว่าเทคโนโลยีที่มันจะต้องไปควบคู่กับ กับไอ้โลกของ Multi เอ่อ Metaverse เนี่ย มันก็น่าจะเป็น คริปโตเคอเรนซี เป็นเทคโนโลยี เอ็น เอฟ ที เป็นเทคโนโลยีบล็อกเชนนั่นแหละครับ ที่มันสามารถทำให้การ transfer เนี่ย ไม่มีใครเป็นเจ้าของ มีความ decentralized ที่ค่อนข้างแบบสูงมากๆนะครับ ดังนั้นเนี่ย ไอ้โลกของ Metaverse เนี่ย หลายๆคนเนี่ยครับ ก็เลยบอกว่ามันจะกลายเป็นอินเทอร์เน็ตยุคที่สามแล้ว ยุคแรกอินเทอร์เน็ตก็คือการต่อสายเชื่อมต่อกันพูดคุยกันนะครับ ยุคที่สองก็เป็นเรื่องของการที่เราเชื่อมต่อกัน แต่ว่าก็ยังมีจุดศูนย์กลางอยู่ แต่ว่าพอมันเข้ายุคที่สามเนี่ย หลายๆคนก็มองว่า Metaverse เนี่ยน่าจะเป็น ยุคที่ทุกคนมีความเป็นเจ้าของในสินทรัพย์ มีความ decentralized สูงมาก ดังนั้นพอพูดถึงความ decentralized เนี่ย โลกของ DeFi เอ่ย เทคโนโลยี บล็อกเชน อะไรพวกเนี้ย เอาตรงๆมันก็หลีกเลี่ยงไม่ได้ครับ มันก็จะต้องเจอมันอยู่แล้วนะครับ ทีนี้เนี่ย ไอ้โลก Metaverse เนี่ย เราเกริ่นมาทั้งหมดเนี่ย ผมเชื่อว่าทุกท่านน่าจะเห็นภาพกันมากขึ้นแล้วมันจะต้องเป็นประมาณไหน มีการซื้อขายสินทรัพย์กันอยู่บนนั้นเป็นโลกเสมือน มีเทคโนโลยี เอ็น เอฟ ที อยู่เบื้องหลังจะได้โอนของกันได้ เอาไปใช้อยู่บนตรงนั้นตรงนี้ได้อะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่ว่าเหตุผลหนึ่งที่ผมมองว่ามันยังห่างไกลมากๆครับ มันเป็นเพราะว่าเรื่องของ Infrastructure ที่มันยัง ยังไม่เพียบพร้อมแล้วกันนะครับ ถ้าเกิดใครนึกถึงหนังเรื่อง Ready Player One เนี่ย เอ่อ ฮาร์ดแวร์ที่ใส่อยู่บนตัวเราที่เวลาแบบคนในเกมมาแตะไหล่เราแล้วเรารู้สึกว่ามันมีคนมาแตะ หรือว่าเรื่องของความเจ็บปวดที่มันวิ่งเข้าสู่ร่างกายได้เลย ไอ้พวกเนี้ยมันยังห่างไกลมากเลยครับ ลองแค่คิดดูว่าความเร็วอินเทอร์เน็ตมันจะต้องเร็วขนาดไหนถึงจะส่งข้อมูลและให้ไอ้ชุดที่เราใส่เนี่ยมันขยับบีบกล้ามเนื้อเหมือนเปรียบเสมือนมีคนมาจับไหล่เราจริงๆเนี่ย ผมว่า อินเทอร์เน็ตก็ยังเร็วไม่พอด้วยนะปัจจุบันตอนนี้นะครับ ถ้าเกิดอยากจะให้ยกตัวอย่างเนี่ยผมว่า เรื่องของสมาร์ทโฟนเนี่ยผมว่าเป็นตัวอย่างที่ชัดว่า ในตอนที่ สตีฟ จ็อบส์นะครับเป็นผู้แบบเปิดสมาร์ทโฟนปั้งออกมา จริงๆสมาร์ทโฟนมีก่อนนั้นมันก็มี Palm มีมีแบบเออเขาเรียกว่ามือถือเครื่องเล็กที่มันคล้ายๆคอมพิวเตอร์มือถือเล็กๆนะครับจริงๆไอ้ Palm เนี่ยก็เป็นผมว่าเป็นสมาร์ทโฟนรุ่นแรก แต่ว่าพอมันมี iPhone ขึ้นมานะครับจริงๆพอ iPhone รุ่นแรกเนี่ยผมจำได้ว่า iPhone เนี่ยมาเครื่องแรกเนี่ยตอนผมประมาณอายุสิบห้า ก็ประมาณสิบห้าปีที่แล้วครับแต่ว่ากว่ามันจะบูมแล้วคนเริ่มใช้กันจนแบบเออทุกคนสมาร์ทโฟนหมดเลยว่ะเออตอนยุคนั้นมันจะมี Nokia N Series ที่ดังมากนะแล้วทุกคนก็ iPhone คืออะไร ทุกคนใช้ Nokia N Series ถูกไหมครับ แล้วมันใช้เวลาแบบ เขาเรียกว่าเทคโนโลยี adoption นะครับ ใช้เวลาประมาณ ผมว่าเกือบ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  อืม ผมว่า ห้าถึงเจ็ด ปีได้นะครับ กว่าผมจะเห็นเพื่อนๆทุกคนผมเนี่ย ใช้ iPhone จริงๆ เพราะว่ามันต้องรอครับ ในโลกของ Metaverse เนี่ย มันเป็นไปไม่ได้เลยที่จะมี developer หรือว่าคนคนใดคนหนึ่งนะครับ ที่พัฒนาโลกให้มันสมจริงแบบที่เราเห็น มันจะต้องเปิดให้เหมือนคนพัฒนา เหมือนกับ เหมือนกับถ้ายกตัวอย่างง่ายๆให้ทุกท่านเห็นภาพนะครับ ก็คือจะเป็น iOS สร้างระบบปฏิบัติการขึ้นมา แล้วมีคนพัฒนาแอปพลิเคชันที่เป็นเราใช้แอปพลิเคชันอยู่บน มือถือเราที่ตอนนี้ผมว่าเปิดมือถือมามีคนละหนึ่งเกิน ผมว่าเกินร้อยแอปแล้วมั้งครับเดี๋ยวนี้โหลดแอปกันเยอะไปหมด มันจะต้องมีคนมาร่วมสร้างโลกใบนี้ครับ ทุกคนเออมันจะไม่มีใครที่สามารถเป็นเจ้าของโลกอันนี้ได้แบบชัดเจน มันถึงเรียกว่าเออ Metaverse จริงๆนะครับ ไม่งั้นถ้าเกิดเป็นแค่คนคนหนึ่งสร้างนะครับ มันก็จะไม่ต่างจากเราเข้าไปเล่นเกมออนไลน์สักเกมหนึ่งที่มันอาจจะอ่ะใส่แว่น วี อาร์ ได้แล้วก็มีคนเป็นเจ้าของอยู่ดี สมมุติว่าวันหนึ่งโลกโลกนี้เกิดเสื่อม เสื่อมความเสื่อมเขาเรียกว่าคนใหม่ไม่เข้าเหมือนกับเกมปกติเกมออนไลน์ครับ มันจะมีปัญหาอย่างหนึ่งและเกมมันจะต้องตายไปคือพอผู้เล่นใหม่ไม่เริ่มมาเข้ามาเรื่อยๆ เพราะว่ามันไม่สามารถรันเกมต่อไปได้ครับแล้วผู้เล่นเก่าพอเริ่มเลิกแล้วเขาก็ไปจอยโลกใหม่มากขึ้นนะครับ ปัญหามันก็จะเกิดเกมมันก็จะร้างนะครับ ดังนั้นผมก็เลยเชื่อว่าโลกของ Multiverse เนี่ยความสำคัญของมันก็คือ การ collaboration การเชื่อมโยงกันระหว่างโลกอื่นๆ อย่างเช่นผมเล่นเกม Ragnarok Online แล้วผมอยาก ผมเล่นเกมอีกเกมหนึ่งชื่ออะไรเกมอะไรดี สมมติชื่อเกม Lineage สอง สมมตินะครับ อีกเกมหนึ่งแล้วผมเล่น Ragnarok เนี่ยของที่อยู่บนลนในเกม Ragnarok ผมเนี่ยผมไม่สามารถโอนย้ายมา Lineage ได้ครับ ถ้าผมอยากเลิกเล่น Ragnarok ผมก็ต้องมาเริ่มใหม่ที่โลกของ Lineage เลย ผมกลับเชื่อว่าโลกของ Metaverse นะครับ มันจะต้องเชื่อมกันได้ ของที่อยู่บนเกมบน Ragnarok โลกของ Ragnarok เนี่ย มันจะต้องสามารถเอาไปใช้ต่ออยู่บนโลกของอีกเกมหนึ่งได้ด้วยนะครับ อันนี้ผมว่าเป็น keyword ที่จะทำให้ Metaverse เนี่ยมันทำงานได้นะครับ ซึ่งถ้าเกิดพอพูดแบบการเชื่อมโยงระหว่างแอปพลิเคชัน ระหว่างโลกระหว่างเกมเนี่ย ผมเชื่อทุกท่านน่าจะนึกถึง กระเป๋า เงินของเราที่อยู่บนโลกของ DeFi นะครับ ที่เราแค่มีกระเป๋าเนี่ย เราสามารถลิงก์กับแอปพลิเคชันได้ทุกแอป แล้วเราใช้บริการได้ทันที กู้เงินแอปไหนก็ได้ขอแค่มีกระเป๋าเงิน ผมว่าในโลกอนาคตของ Multiverse เนี่ย มันจะต้องเป็นลักษณะนั้นบ้างนะครับ แบบว่าผมเล่น Ragnarok แทบตายผมเทพในแร็กมาก ผมไปที่อื่น ผมโอนสินทรัพย์ไปได้ด้วยนะครับ อย่างเช่นสมมติว่าอ่ะโลกเสมือนมันก็ต้องมีที่ดงที่ดินถูกไหมสร้างโลกขึ้นมามีอาคารปลูกสร้างนะครับ ผมอาจจะมีของชิ้นหนึ่งที่อยู่บนโลกโลกนี้ ผมก็อยากจะไปโชว์เพื่อนอีกโลกหนึ่งได้เนี่ยเวลาสมมติว่าเพื่อนแก๊ง A ผมอยู่ในโลกของอีกโลกหนึ่งแล้วผมอยากจะไปอีกโลกหนึ่งกับเพื่อนแก๊ง B ผมก็อยากจะเอาของที่ผมซื้อในโลก A เนี่ยไปใช้ในโลก B ได้ด้วยนะครับ อันนี้ผมว่ามันอาจจะยังห่างไกลนิดนึงนะฮะเพราะผมเชื่อว่ามันจะต้องมีตัวกลางสักคนหนึ่งอะที่สร้างสิ่งที่คล้ายๆกับ iOS ขึ้นมาแล้วให้ไปพัฒนาแอปบนนั้น ขอแค่เรามี iPhone เนี่ยเราสามารถไปทุกโลกได้ไปทุกแอปได้ อันนี้ก็เหมือนกันครับ ผมว่าอนาคตเนี่ยขอแค่เรามีแค่อวตารเดียว ตัวตัวเดียวโลกใบเดียวมันสามารถไปได้ทุกโลกเนี่ยผมว่าในอนาคตเนี่ยอยากจะไปให้ถึงในระดับนั้นนะครับคือถ้าเป็นไปได้ก็จะดีมากๆนะครับซึ่ง ยอมรับเลยครับว่าบล็อกเชนเอ่ยคริปโตเคอเรนซีเอ่ยเนี่ยจะเป็นสิ่งสำคัญที่อยู่บนโลก Metaverse มากๆสมมติว่าเราใช้ซื้อสินค้าอยู่บนโลกของ Metaverse นะครับสุดท้ายแล้วเราก็ต้องสแกนเงินจ่ายผ่านคริปโตเคอเรนซีเนี่ยเราไม่สามารถเอาเงินบาทเอาเงินดอลลาร์ที่เป็น fiat currency เนี่ยไปซื้อขายบนนั้นได้หรอกครับดังนั้นคริปโตเคอเรนซีผมว่า เอาตรงๆนะครับผมว่ามันเป็นโลกอนาคตที่ผมว่าไม่มีใครปฏิเสธได้แล้วว่ามันเป็นเด็กเล่นขายของมันไม่น่าสนใจเพราะว่าณเวลาตอนนี้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นกองทุนรวมนักลงทุนรายใหญ่สถาบันใหญ่ๆนะครับ เริ่มเข้ามาศึกษาและเริ่มเข้ามาดันตลาดนี้มากขึ้นเรื่อยๆนะครับซึ่งมันจะต่างกับ ตลอด สามสี่ ปี ห้า ปีที่ผ่านมาในโลกคริปโตที่มีแต่รายย่อยตอนนี้รายใหญ่เริ่มเข้ามานะครับ ทีนี้เนี่ยพอเป็นแบบนี้นะครับถามว่าในแง่มุมของนักลงทุนเราจะทำอย่างไรดีอย่างแรกผมต้องบอกว่าพอมันมีคำว่าคริปโตเคอเรนซีขึ้นมานะครับ ผมว่ามันเป็นโอกาสที่ทำให้เราสามารถเข้าถึงการลงทุนที่มันอยู่ในเทรนด์อนาคตของ Metaverse ได้ไม่ยากมากนักนะครับเพราะว่าลองคิดว่าเมื่อก่อนถ้าสมมติว่า Facebook ทำ Facebook แล้วเรามองว่า Facebook นี่น่าจะเป็นเจ้าของโซเชียลมีเดียที่มันยิ่งใหญ่และมีคนใช้ระดับปัจจุบัน สามพัน ล้านคนได้นะครับ ผมว่ากว่าเราจะได้ซื้อหุ้น Facebook เนี่ยก็ต้องรอมัน ไอ พี โอ เราไม่น่าจะไปซื้อหลังบ้านก่อนเขา ไอ พี โอ ได้นะครับแต่ว่าในโลกของ DeFi โลกของ Metaverse เนี่ยผมว่ามันไปมันจะไปเริ่มต้น ในโลกของ DeFi ก่อนครับอย่างเช่นบางเหรียญอย่างเช่นอ่ะตอนนี้ถ้าเป็นเหรียญที่มันดูน่าจะเข้าเขาหน่อยก็ Decentraland นะครับ เอ่อก็จะเป็นเหรียญมานาอย่างเงี้ยครับหรือว่าถ้าเกิดเป็นอย่างที่มันดังมากตอนนี้ก็คือ Sandbox นะครับมีรายใหญ่เข้าไปซื้อหลายที่หลายหลายหลายคนแล้วนะครับหลายใหญ่หลายท่านเนี่ยเข้าไปซื้อแล้วทั้งสถาบันก็เข้าไปซื้อ Sandbox คือ Sandbox จะเป็นแพลตฟอร์มแพลตฟอร์มนึงที่เป็นที่ดิน เป็นที่ดินออนไลน์เลยนะครับให้คนไปจับจองซื้อที่ดินได้ราคาหลายสิบล้านก็มีนะครับบางแปลงที่มันแบบเป็นที่ดินสีลมในนั้นนะสมมุตินะฮะเข้าไปจับจองแล้วไปพัฒนาสร้างตึกไปทำนู่นไปพัฒนาแอปไปสร้างเกมให้คนเล่น เป็นที่ดินเป็นจุดเริ่มต้นเนี่ยจริงๆสิ่งนี้เลยครับคือสิ่งที่เรียกว่าจุดเริ่มต้นของ Multiverse นะครับแต่ถ้าถามผมผมว่าในอนาคตจะมีแปลงอื่นๆที่ดินอื่นๆที่นอกเหนือจาก Sandbox ไหมผมกล้าฟันธงเลยว่ามีแน่ๆแต่ว่าจะมาในรูปแบบไหนเนี่ยเอาตรงๆนะครับตอนนี้ข้อมูลที่ผมมีรวมถึงมุมมองของผมเนี่ยอาจจะยังมองไม่เห็นมากนักว่าจะเป็นใครนะครับแต่ผมเชื่อว่ามีแน่ๆแล้วเราอาจจะต้องติดตามตลาดนี้กันอีกสักพักหนึ่งเพราะว่าถ้าถามผมผมว่า Multiverse มาไหมส่วนตัวผมเชื่อว่ามาแน่นอนครับแต่ตอนนี้มันยังเร็วเกินไปเพราะว่าตัวเทคโนโลยีเนี่ยยังไม่มานั่นเองครับแต่ว่าถ้าตอนนี้ใครลงทุนเนี่ยผมว่าก็คือซื้ออนาคตแบบชัดเจนเลยครับ ถ้าให้เปรียบเทียบผมว่าอาจจะเหมือนกับตอนที่เราซื้อ Bitcoin เพิ่งเริ่มต้นมั้งครับปี สองพันเก้า ปี สองพันสิบ ปี สองพันสิบเอ็ด แถวๆนั้นที่ทุกคนอาจจะยังไม่ได้เข้าใจและอินกับมันและยังไม่เห็นภาพชัดมากนักนะครับแต่ว่าถ้าใครถือ Bitcoin ข้ามรุ่นข้ามสมัยมาได้ระดับสิบปีนะครับเราก็เห็นกันแล้วใช่ไหมครับว่าเงินหลักหมื่นก็เป็นหลักพันล้านได้ผมว่าถ้าใครลงทุน Multiverse ตอนนี้เอ้ยโทษครับ Metaverse ตอนนี้แล้วเลือกม้าถูกตัวแล้วม้าตัวนั้นเป็นม้าที่จะเติบโตได้อย่างดีในอนาคตแล้วถ้าสมมติว่าม้าตัวนั้นมันโตนะครับแล้วเราซื้อตั้งแต่ตอนนี้ ผมว่ามันก็สร้างผลตอบแทนได้เยอะมหาศาลเช่นกันนะครับ แต่ว่าความเสี่ยงก็สูงเช่นกันนะครับ เพราะเราแทบจะไม่มีทางรู้เลยว่าม้าตัวนั้นที่เราซื้อณเวลานี้ที่เราเห็นเนี่ยเขาจะสามารถเติบโตได้อย่างต่อเนื่องหรือเปล่า หน้าที่ของนักลงทุนนะครับ ผมว่าเราก็ต้องติดตามตลาดการลงทุนอย่างต่อเนื่องแล้วครับ แล้วก็ผมว่ายุคนี้ก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าเรื่องของคริปโตเคอเรนซีเอ่ยเรื่องของความ decentralized เอ่ยเรื่องของ สิ่งต่างๆที่กำลังจะเกิดขึ้นมา Metaverse เป็นสิ่งที่เห็นชัดมากๆว่าทุกคนกำลังให้ความสนใจนะครับนักลงทุนแบบเราก็ต้องตามตามเทรนด์ตาม follow trend ไปนั่นแหละครับ คือสิ่งที่ดีที่สุดแล้ว แต่ว่าผมบอกทุกท่านก่อนเลยผมเชื่อว่า Facebook เนี่ยเป็น trendsetter ตัวหนึ่งนะครับ ที่ค่อนข้างชัดมากว่า เขาจะกำลังจะทำอะไรอยู่ เพราะว่าด้วยข้อมูล สามพัน ล้านคนของ user ครับ ผมว่าเขาน่าจะมีข้อมูลอะไรบางอย่างจาก เอ ไอ ที่เขาวิเคราะห์ เพราะว่าข้อมูลใครมีข้อมูลยิ่งเยอะตอนนี้ยิ่งกว่ามีบ่อน้ำมันอีกนะครับ จะทำให้เขาออกแบบสินค้าและบริการให้มันตอบโจทย์กับลูกค้าได้ตรงประเด็นและตรงกลุ่มมากขึ้น ทีเนี้ยผมว่า Facebook อะครับเขากำลังแบบ เจอปัญหาว่าเขาเพิ่ม user ได้ช้าลง ผมว่าปัญหาเนี้ยน่าจะใช่ เพราะว่าตอนนี้เขามี user ประมาณ สามพัน ล้าน โลกเรามีประมาณ แปดพัน ล้าน และแนวโน้มคนนะครับจะยิ่งน้อยลงเรื่อยๆ เพราะว่าอัตราเกิดน้อยลง อัตราการอัตราการตายเริ่มสูงขึ้น เออโลกเราเริ่มเข้าสู่ยุคสังคมผู้สูงอายุมากขึ้นนะครับพอเป็นแบบนี้ผมว่าการที่เขาจะเพิ่ม user เนี่ยด้วย Facebook ที่เป็นโซเชียลมีเดียแบบที่เราเห็นทุกวันนี้ผมว่าเขาทำได้ยากมากขึ้น ผมว่าในแง่หนึ่ง Facebook เองก็อยากจะให้คนทั้งโลกเป็นลูกค้าเขานั่นแหละครับ แต่ว่าจะนำเสนอด้วยแพลตฟอร์มแพลตฟอร์มเดิมที่เรียกว่า Facebook อย่างเดียวอาจจะไม่เพียงพอ เขาก็ต้อง launch product ใหม่ออกมาที่มันจับกลุ่มคนได้กว้างมากขึ้น อาจจะเป็นอีกกลุ่มนึงเลยที่ชอบ Metaverse มาอาจจะไม่ได้เล่น Facebook ก็ไม่แปลกครับ แต่ว่าผมเชื่อว่าคนที่เล่น Facebook อยู่แล้ว ก็จะถูกดึงเข้าไปอยู่ในโลก Metaverse เมื่อวันหนึ่งทุกคนยอมรับว่า Metaverse เป็นอีกโลกโลกหนึ่งที่ได้รับการยอมรับนะครับ ดังนั้นอนาคตจะเป็นอย่างไรผมว่าเรามาเฝ้าติดตามด้วยกันนะครับ ยังไงถ้ามีอะไรติชมเพิ่มเติมหรือมีมุมมองเกี่ยวกับ Metaverse เพิ่มเติมที่แตกต่างจากผมหรือเหมือนกันอย่างไรนะครับ สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับ ผมอ่านทุกคอมเมนต์แน่นอนนะครับ ยังไงก็ขอให้ทุกท่านโชคดีกับการลงทุนนะครับ